ด่านนี้ตอนมาใหม่ๆโหแม่งวันนึงไม่เล่นยี่สิบสามสิบตา
อืมอืมแม่งนานๆไม่เจอที
ทางนู้นแม่ง The Machine สามคัน หัวล่มคันหนึ่ง
แค่มันคันเดียวยิงผมก็จะตายอยู่แล้ว
อ้าว ไหนเนี่ย อ้าว
มาสามคัน เยอะแยะไปหมด
เรา เราจะไปคนเดียวทำไม
The Machine The Machine มาแล้ว
รู้ครับ
ไปติดอีกกู
มาอย่างไงมาอย่างไง
โด
มาอย่างไงวะ
ตายแน่นอน
โอ้ยิงโดนแท็กด้วย
อยู่น้ำก็ตายอย่างเงี้ยแท็กมันขาด
โดนแล้วโดนแล้วเละ
ยกเว้นแม่ง
เอ้ยเอารูทเออเงากันให้ตายดิ
เออ นึกว่างี่เง่าอุตส่าห์ยิงโดนแท็ก
ไหนๆก็ได้แล้วก็ต้องยิงกันให้ตายเฮ้ยโอ้โหอาร์ตี้แม่งจี๊ดว่ะ
ดูอาร์ตี้ดูมัน
อาร์ตี้แม่งวิ่งมาในเมืองเลยอ่ะ เหี้ย
โอ้
อาร์ตี้แม่งมาลุยกับเฮียเน่งอ่ะ
โอ้อาพี่ โอ้
<laughs> ไอ้สัส
โอ้
แม่งมายังไงวะนะ
อาพี่มาแล้ว
อาร์ตี้แม่งวิ่งมาลุยกับเฮียเน่งเลยอ่ะแม่งโหดสัส
อืม
มาแล้วเนี่ย Machine สามคัน
อุ้ย The Machine มาแล้วเพียบเลย
มาเป็นคุ้มเลยสามตัวเนี่ย
อุ้ย โอ้ยถอยก่อนถอยให้ไวเลย จะตาย อุ้ยเฮียเหน่งเฮียเหน่งเฮียเหน่งโดนแล้ว
อืม
มาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยไปช่วยเฮียเหน่งก่อนไปช่วยเฮียเหน่งครับ
โอ้
โอ้โหโอ้โหยับ้
เย ยแม่ง
ทันมะเนี่ย
ยิงไม่เข้าฟาด
ไปพี่
โอ้
แม่งอืดอืด
พี่หนุ่มปะ
ไม่มีเข้า โอ้โห
ด่าเอ้ย
มันเล็งกูอยู่เลย
พี่หนุ่มพี่หนุ่มช่วยด้วย The Machine
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโหลดอยู่
อือ
เข้าหัวลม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 
อือ อ้าวมันตายไหมเมื่อกี้นี่
ตายแล้ว
จานเกมกูก็ตายไปด้วยเลยนะ
หัว ลมหัวลม
ตายละสามคัน
อือ เดี๋ยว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 พี่หนุ่มข้างหลังเราอ่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวผมบล็อกหลังพี่พี่บล็อกนั้นนะ
เออเมาส์มันมาฝั่งผมเนี่ย
ผมคลองว่ะพี่
โอ้ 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 โอ้ยิงใครไม่ได้เลย กำลัง กำลังหาหมายิงยิงสักตัว เฮ้ย เจอพอดีเลยโห
อ๋อ
ไอ้เหี้ย หวยแล้ว เดี๋ยวดิ เดี๋ยวโดนแล้วหน่อย อืม โดนสิครับนี่ เอาอ๋ออยู่นั่นอีกเยอะ กูรู้ว่าใครยิงกูวะ เออ เอายิงไม่โดน
ผมไปช่วยแล้วพี่หนุ่มแป๊บหนึ่งสักครู่ครับ
อ่า อ่าไม่เป็นไร
ยิงไม่โดนเลย
ผมไปแม่งซึ่งๆหน้าเนี่ยแหละไม่ต้องอ้อมตรงอ้อมตูดแม่งหรอก
เหนือแหละมึงเห็นว่าตัวมันน้อยกว่าใช่ไหมมึงเลยจะอาหารฆ่าครับผม
ผมจะได้ยิงไหมเนี่ยแลคนอื่นเขายิงกันบุ่มบัมพี่หนุ่มผมขอสักเม็ด
มันลนแล้วไม่ยิงมั่วยิงซั่วแล้ว อ่าไปเด้อ
โอ้โหเหี้ย โหลดแล้วหน่อยเด้พวก
ไม่ขอตะกี้นี่อดแล้วนะถ้าไม่ขอนี่ตะกี้อดแล้วนะ
<laughs> อันนี้มันสุดสุดสุดประเทศปืนมันสุดประเทศเลย
เออ อะไรวะ
อะไรอะไรของพี่ต้นเนี่ยกระโยงกระเยงกระโยงกระเยงอยู่เนี่ย
เอ้าเหี้ยยิงไม่โดน เวรแล้วไง เวรแล้วไงเวรแล้วไงเวรแล้วไงเหี้ยมันก็อยู่กูไม่เข้าซาดมันยิงแขกกูตรงนั้นเอง ไปแล้วหน่อยดิ อืมแม่ ยังโหด
ผมยิงได้สามตัวได้ยิงได้คันละหกร้อย